มะเขือเทศต้นหรือแทมาริโล วันนี้ Food to Lover ชวนคุณมาทำความรู้จักกับผลไม้ที่หน้าตาคล้ายมะเขือเทศ แต่มีรสชาติและคุณประโยชน์ไม่เหมือนใครครับ ผลไม้สีแดงสดใสที่เต็มไปด้วยสารอาหาร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า มะเขือเทศต้นมีความพิเศษอย่างไรบ้าง และดีต่อร่างกายแค่ไหน อย่างแรกเลย มะเขือเทศต้นโดดเด่นด้วยการเป็นแหล่งวิตามิน A สูง ซึ่งช่วยบำรุงสายตาให้แข็งแรงครับ วิตามิน A มีบทบาทสำคัญในการมองเห็น ช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวกับดวงตา เช่น ต้อกระจก และยังช่วยให้ผิวหนังและเยื่อบุต่างๆ ของร่างกายแข็งแรง การทานมะเขือเทศต้น จึงเป็นวิธีง่ายๆ ในการเติมวิตามิน A ให้ร่างกาย ถัดมามะเขือเทศต้นยังอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงครับ วิตามินซีในมะเขือเทศต้นเป็นสารอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว ทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ ได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้นอีกด้วย และสุดท้าย มะเขือเทศต้น มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยบำรุงผิวพรรณและชะลอความเสื่อมของเซลล์ครับ นอกจากวิตามิน A และ C แล้ว มะเขือเทศต้นยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ เช่น ฟลาโวนอยด์ ซึ่งช่วยปกป้องผิวจากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอยก่อนวัย ทำให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์และสุขภาพดีจากภายในครับ เห็นไหมครับว่า มะเขือเทศต้นไม่ใช่แค่มะเขือเทศ แต่เป็นซูเปอร์ฟู้ดจากธรรมชาติที่เต็มไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C และสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการบำรุงสายตา ผิวพรรณ และภูมิคุ้มกันแข็งแรง อยากรู้ว่ามะเขือเทศต้นเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Food to Lover ไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมวิธีการปรุงอาหารเมนูต่างๆ ในคลิปยาวของเรา เพื่อดูว่าวัตถุดิบที่มีประโยชน์เหล่านี้นั้น สามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปในคลิปหน้าครับผม